ลืมเขาให้สิ้นจากใจ เก็บไว้มันหนักหัวใจแทบจะขาดให้เขาปล่อยเสียทีชาตินี้ก็ปล่อยเขาไป สุดท้าย
ชูแก้วนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยสังวานกิติในวันนี้นะครับ
วันนี้คนสวยและแต่งชุดอะไร ทีแรกพี่คิดจะพาน้องดูแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องจะอายพี่เป็นชาย
เรียบเรียงง่ายๆนะครับพี่น้องครับขออนุญาต ซึ่งโฆษกพิธีกรวันนี้ก็โฆษกพิธีกรสมัครเล่นนะครับก็ต้องขอสมาภัยตัวถ้าขาดตกบกพร่องจะใดนะครับพี่น้องครับ
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร คราวนี้พี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตรองที่จู้มันหดหูแก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะ
ครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับสู่ขันหมากเจ้าบ่าวนะครับพี่น้องบ้านหมู่ 11 พี่น้องบ้านหมู่ 18 นะครับ
ขยี้ ประเพณีของไทย น้องจึงต้องมาขอแต่ง ถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้ตามชื่นใส่ตู้เซฟไว้
ญาติพี่น้อง ที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ
บอกกับพี่ที่นวลน้อง ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนาง แม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
ครับ ขณะนี้นะครับ ก็ผ่านประตูทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้ามไปประตูหนึ่งครับพี่น้องครับ ประตูเงินนะครับ ซึ่งก็คงยังจะต่อรองราคากันอยู่นะครับ
วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
ครับ ขณะนี้ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็ได้แลกนะครับ ขันนะครับ ขันผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ลุงหนานต๋อยครับ เรียนเชิญนั่งประจำที่ก่อนนะครับ แม่ลาครับ แม่ลาอยู่ตรงไหนครับ เรียนเชิญมานั่งประจำที่ ในฐานะที่เป็นพ่อแม่ของเจ้าสาวนะครับ
แม่นั่งนี่ กั้นกันไว้เหีย
เรียนเชิญครับ แม่ลาครับ ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ พี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ท่านหื้อท่านตามอัธยาศัยตามสบายนะครับ ท่านได้มาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ ครับ ญาติผู้ใหญ่นะครับ ครับ ปี้อ้ายของเจ้าบ่าวเปิ้นนะครับ ครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสินสอดนะครับ ต่อไปก็เป็นทองหมั้นครับ ทองหมั้นซึ่งเจ้าบ่าวก็จะได้สวมหื้อเจ้าสาวเปิ้นนะครับ ครับ พี่น้องครับ หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับ แขกผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้ก็เป็นสักขีพยานนะครับ ในความฮักของทั้งสองท่านนะครับ มีการเจ้าสาวนะครับ ครับ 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 พี่น้องครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจและสวยงามนะครับ ครับ มีทั้งสร้อยคอและสร้อยแขนนะครับ ที่ทางเจ้าบ่าวได้สวมใส่ให้เจ้าสาวในวันนี้นะครับ ครับ พี่น้องที่เดินทางมาถึงนะครับ ก็ขอนั่งตามสบายนะครับ งานพิธีในนี้ก็เป็นพิธีที่เรียบๆ ง่ายๆ ครับพี่น้องครับ เป็นพิธีฉันพี่ฉันน้องนะครับ ครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มครับ ดีใจกับแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับท่านนะครับ ก็ได้เพิ่มนะ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แขกผู้ใหญ่นะครับ ก็พักดี วงศ์กิจ แล้วก็แม่ศรีวรรณา วงศ์กิจด้วยนะครับ แม่เจ้าสาวผมอยู่ตรงไหนเนาะ ขอเรียนเชิญประจำที่ครับ แล้วต่อไปก็จะเข้าสู่พิธี
เป็นมงคลหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ ในการสู่ขวัญสู่ขวัญคู่บ่าวสาวที่กาละวันนี้ 32 ค่ำนะครับ เจ้าตนเจ้าตัว เจ้าเสื้อเจ้าผ้า เจ้าสีหน้าเจ้าตา ทั้งสองคู่บ่าวสาวที่กาละวันนี้ จะได้สู่เข้าขวัญ ก็ขออัญเชิญคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณครูบา คุณมารดา คุณพระอุปัชฌาย์ คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เป็นเรื่องกระหม่อมจนมาข้าที่ได้กระทำในกาละมงคล ยังสู่ขวัญคู่บ่าวสาวที่กาละวันนี้นั้นนี้ สัพเพ กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เกหะวัตถุมิ เขตเต ภุมมะ ทะโย จตุโลกปาลาจา ยมะราชา อินโท เวสสุวรรณราชา อริยเมตไตโย โพธิสัตตาวะกาทโย อริยสาวกะ ปุถุชนะกัลยาณัง สัมมาทิฏฐิ เยวะ พุทเท ปัสสนา ธัมเม ปัสสนา พุทเท สะคารวา ธัมเม สะคารวา สังเฆ สะคารวา อิโต ฐานะโต ยาวะปะรัมปะรา อิมัสมิง จักกะเวสุ เทวตา ยัง มุนิวรวจนัง สาธโว โน สุนันตุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ มังคะละสัมพุทโธ สัมพุทโธ สุตะโต
บุญช่วย สุแก้วนะครับ ท่านในฐานะที่ท่านเป็นน้านะครับ เป็นน้าของเจ้าสาว เรียนเชิญครับ ผมบุญช่วยครับ ครับ ก็แขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งกำลังเดินทางมาถึงนะครับ ในการนี้เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านนายกมงคล เพื่อไทยครับ เรียนเชิญท่านได้มาผูกข้อไม้ข้อมือให้กับคู่บ่าวสาวนี่นะครับ เรียนเชิญครับ ท่านก็เดินทางมาถึง ดูแลท้องถิ่นนะครับ ก็ยังมี วันนี้ก็มีหลายๆ ฝ่ายนะครับ บ่ว่าฝ่ายปกครองนะครับ แล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับ ก็คือท้องถิ่นและท้องที่นะครับ ในวันนี้นะครับ แล้วครับ วันนี้ก็เป็นพิธีที่เรียบง่ายนะครับ พิธีมงคลสมรสนะครับ ระหว่างน้องติ๊กนะครับ กับลุงสังวาลย์เปิ้นนะครับ ในวันนี้นะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีของเจ้าสาวนะครับ ผมว่าป้อหลวงเอกครับ ป้อหลวงจันทร์ ผมว่าไปทางมาถึงหรือยังนะครับ อ๋อ อยู่นะ เชิญครับ ป้อหลวงครับ ได้ยินเสียงนี่ครับ เรียนเชิญครับ ซึ่งป้อหลวงจันทร์เปิ้นก็เป็น จะว่าไปก็เป็นร่วมงานนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาของเจ้าบ่าวเขานะครับ เรียนเชิญครับ ป้อหลวงจันทร์ สุนันท์ ป้อหลวงจันทร์ ป้อหลวงจันทร์ ศรีวงศ์ สุนันท์นะครับ หรือที่เฮาฮู้จักกันในนามป้อหลวงเอกนะครับ เชิญครับ ป้อหลวงครับ เปิ้น เอาป้อน้อยอินปันให้แล้วกันครับ ป้อน้อยครับ เรียนเชิญครับ ป้อน้อยอินปันนะครับ ก็ภักดีวงศ์ติ๊กนะครับ แม่ศรีวรรณา แม่ไล บ้านยอดนะครับ หลายท่านหลายคนที่อยู่ที่นี่นะครับ เชิญครับ ป้อหลวงครับ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสักคำนะครับ ถ้าท่านบ่สะดวกมาก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวสักคำ หมู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็จะได้เดินทางไปพบปะกันนะครับ
เนี่ยกับเขาว่า เนี่ยไปบ้านผมนี่
ครับ ต่อไปก็ขอเรียนเชิญทางแขกผู้ใหญ่นะครับ ได้นำพา
เดี๋ยว
คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญป้อพักดี บุญติ๊บนะครับ และคุณแม่ศรีวรรณา บุญติ๊บนะครับ ได้จูงนะครับ ถือนำพานะครับ คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เข้าห้องหอเป็นลำดับต่อไปนะครับ ครับ พี่น้องแขกผู้เกียรติครับ ที่ท่านกำลังเดินทางมาถึงนะครับ ก็
ก่อนเนาะ
สมา
ก็หมอยังช่วยดูแลชีวิต
เขาตั้ง
เอานี่บอก เอาอยู่ตรงกลางนั่นบอก ได้ เดี๋ยวไป
นี่ก็ได้
นี่ก็
โอบกอดเนี่ย โอบกอดนี่ก็ จะดูแลนี่ก็ ดูแล เดี๋ยวก่อน ทำพิธีนอน นอนเนาะ นอน นอน นอนวินหัว น่ะ วินหัวถูกลักษณะเนี่ย นอนเลย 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 นอน นอน นอนเหยียด
ไม่นอนบ่ได้ ไปให้กอดกันก่อนนะ กอดแบบปฐมฤกษ์เนาะ เนาะ ปุ้ยเนาะ เป็นพิธี
นั่นน่ะ นั่น
เด้อ นะครับ เด้อ เด้อ นั่งตรงเด้อ เดี๋ยวกันเด้อ
อุ้ย แม่อุ้ยเป็นสักขีพยานเนาะ
เด้อ เด้อ